นี่ยายธรเห็นต้นงวงช้างยายธรคิดพ้อแล้วพี่น้องคะ ยายธรสิพาพี่น้องมาทำนายฝนจาก ต้นงวงช้างพี่น้องเห็นบ่มันสิออกดอก นี่มันจะออกดอกแบบนี้นี่ ดอกมันก็จะเป็น เห็นบ่ ดอกบานแล้วก็โค้งจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิงจังไดบัดตีเบิงจังซี่เด้อพี่น้องเด้อคันเป็นลักษณะนี้เห็นบ่ ใช่ล่ะ นี่ มันเกิดแล้วมันก็โค้งวาบลงมาจังซี่พี่น้องนี่ ทำนายว่าฝนสิดีเด้นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่อดอกของเขานะส่งดอกหลายว่าแสดงว่าฝนนี่สิยาวทั่วทั้งปีเลยพี่น้องนี่แล้วมันก็สิงอเขาจังสีแม่เห็นบ่คือง่วงสร้างนี่พี่น้องนี่ เพิ่นว่าฝนสิดีตู้เจ้าไปเบิ่งเด้ออยู่อยู่บ้านไผบ้านมันเด้ออันนี้บ้านยายธรเด้อแล้วบัดที่นี่พี่น้องคันมันคันมันสิแรงคันฝนสิบ่ดีเพิ่นให้เบิ่งจังสีเด้อบัดนี้ ปกติง่วงช้างมันก็จังสีเห็นบ่มันมันสิบ่งุ่มงุ่มลงสิพี่น้องมันออกอยู่แต่ว่ามันสิเงยขึ้นจังสีเห็นบ่นี่นี่ มันสิเงยขึ้นจังสีนี่ เงยขึ้นจังสี่แสดงว่าบ้านเจ้านั่นสิแรงเด้อฝนบ่ดีเด้อคันมันเงยขึ้นจังสี่เด้อแต่ว่าคันมันก้อมเขาจังสี่เห็นบ่นี่ก้อมเขาจังสี่นี่นะพี่น้อง เป็นเป็นเบิดทุกอันเด้นี่มาเมืองเด้อนี่เป็นเบิดทุกอันก้อมเขาจังสี่นะ คันก้อมเขาแห้งกว่านี้แห้งดีแห้งฝนดีแห้งเด้อพี่น้องถามว่าเบิ่งซ้ำนี่ดีบ่ดีดีนี่เขาบอกของยายธรมันสิก้อมเขาจังสี่สุอันเลยเด้ สังเกตเบิ่งเด้อลางคนว่ามันก็จังสี่ตัวสุอันตัวยายธรบ่เด้อพี่น้องเจ้าไปเบิ่งเด้อลางปีเนี่ยมันสิเงยขึ้นจังสี่เด้ นี่มันจะเงย นี่ลางปีนะมันสิเงยขึ้นจังซี่ นี่เงยขึ้นจังซี่ มันสิงอบ่งอมแห้งนะแม่มันบ่โค้งแห้งอะแม่พี่น้องเพิ่นก็สิว่าฝนบ่ค่อยดีฝนอยากอึดแน่น้ำอยากน้อยแน่นี่เพิ่นเบิ่งจังซี่และอีกในหนึ่งเด้อพี่น้องคันคันต้นงวงช้างเกิดอยู่ขี้ดินหมองใดพื้นที่ตรงใดที่มีต้นงวงช้างก็แสดงว่าหมองดินหมองหันน่ะอุดมสมบูรณ์เด้เพิ่นว่าเด้ นี่พี่น้องมึงเนี่ยนี่อีนี่นี่แต่ว่าอันนี้มันมันสิก้อมหลายเอาเอาเบิ่งอันนี้มันนี่เอ้ายายธรเดี๋ยวเห็นแล้วอันนึงพี่น้องนี่ นี่เด้อค่ะเด้อเห็นไหมอืมอย่างอย่างต้นนี้เห็นไหม มันขึ้นไปมันสิมันสิเหยียดไปก่อนมันบ่มันบ่โค้งก้อมลงไปนะแม่พี่น้องนี่ มันก็จะสลับกันไปแต่ว่าอันลักษณะแล้วอันนี้มันในก่อนนี่ ในก่อนนี่มันสิมีอยู่อันเดียวนี่ที่ที่บ่ไข่ก้อมแห้งแต่ว่าส่วนหลายแล้วมันสิโค้งงับของสิแม่แม่น้องนี่นี่ก็โค้งงับนะคะ อันนี้ก็โค้งเงาะเข้าไปจังซี่เฮาก็เบิ่งในในส่วนหลายหั่นละไป นี่บางหันอันตัวนี้ยายธรเงือกมันขึ้นบางหัน นี่ ส่วนมากมันมัน มันสิมันสิโค้งมันโค้งกล่อมลงหลายกว่าอันมันเงือกขึ้นแม่พี่น้องนี่ตัวนี้แห้งงอมดีคักนี่เห็นบ่โอ้จนงองอกว่ะ นี่เด้อเจ้าไปเบิ่งวิธีสังเกต อัน เบิ่งฝนเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนจากต้นงวงช้างผู้เฒ่าเพิ่นพาวามาค่ะพี่น้องแล้วมีอีกอย่างหนึ่งได้บัดเดี๋ยวคลิปต่อไปได้ท่อนสิพาไปพี่น้องไปเบิ่ง ทำนายฝนจากใบหญ้าหวายคลิปนี้เบิ่งต้นงวงช้างไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะนี่นะ เอา จัดไปบ้านยายธรไม่แล้งนะคะปีนี้นะ